สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า พ้อกับใหม่ศรีอีกแล้วนะคะใหม่ศรีชีวิตง่ายๆในนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ Easy Life in Norway ค่ะพี่น้องจ๋ามาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะใหม่ศรีจะพาไป ทำอะไรค่ะพี่น้องจ๋าหลังเลิกงานประจำเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวตามใหม่ศรีมาเลยจ้า โอ้ยลมลมค่ะพี่น้องจ๋ามาค่ะพี่น้องค่ะใหม่ศรีจะพาเดินขึ้นเขาไปเปิดประตูให้รถไถเนาะค่ะเนาะ นี่ ไปเปิดประตูให้รถไถให้หัวอาหารแกะจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวใหม่ศรีจะพาไปเนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้องจ๋า ขึ้นมาถึงโนนแล้วเนาะค่ะเนาะประตู โอ้ยแกะออกทางโน้น <laughs> โอ้ยพี่น้องจ๋า เบิ่งแกะอยู่กลางป่าหญ้าพูนเห็นบ่ เดี๋ยวใหม่ศรีสิซูมให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นู่นค่ะพี่น้องจ๋าเห็นบ่เนาะ ขาวๆอยู่ กลางป่าหญ้าเขียวๆนั่น ตัวขาวๆนั่น นี่ โอ้ยจะได้ไล่เข้าได้นี่ คนงานยังไงไม่รู้นี่ เดี๋ยว วันนี้ก็จะเสียงดังหน่อยนะคะพี่น้องจ๋า เพราะว่า เขามีงานที่ไอ้นั่นค่ะพี่น้องจ๋าแถวแถวบ้านใหม่ศรีจะมี สวนสนุกเนาะค่ะเนาะแถวบ้านใหม่ศรีจะมีสวนสนุกที่ใหญ่มากแล้วทีนี้เด็ก วัยรุ่นทุกปี อาทิตย์เสาร์อาทิตย์แรกของปีของเดือนนาพฤษภาคมเนาะค่ะเนาะเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนพฤษภาคมเขาก็จะจัดงาน ให้เด็กวัยรุ่นทุกปีค่ะพี่น้องจ๋าจัดงานให้เด็กที่เรียนจบเนาะค่ะเนาะ โอ้ยใหม่ศรีก็มัวพูดอยู่รถแฟนใส่ใหม่ศรีมาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มาค่ะพี่น้องคะขึ้นรถไถแล้วไปให้หัวอาหารกันจ้ะพี่น้องจ๋า นั่งรถไถขึ้นโนนเนาะค่ะเนาะขึ้นภูเขา Say hi ป่ะป่า
Hei, hei.
ไอ้ใหม่ศรีพูดยังไม่จบเนาะค่ะเนาะเมื่อกี้ที่ว่าเขาไปไอ้ มีงานให้เด็กวัยรุ่นค่ะพี่น้องจ๋าทุกปีเขาจะจัดงานที่ของอพาร์เกนเนาะค่ะเนาะ จะเป็นงาน เด็กที่เขาเรียนจบค่ะพี่น้องจ๋าวัยรุ่น18 19 20 ปีเนาะเขาเรียนจบแล้วเขาก็ทั่วประเทศนอร์เวย์สำหรับใครที่อยากมาเนาะเขาก็จัด ให้ทั่วประเทศนอร์เวย์ค่ะพี่น้องจ๋าเขาก็จะมารวมตัวกันที่นี่มีคอนเสิร์ตมีอะไรเนาะค่ะเนาะ โอ้ยแดดส่องจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวใหม่ศรีกลับกล้องให้ดูทางขึ้นภูเขาเรา นี่ ขับรถขึ้นภูเนาะค่ะเนาะ โอ้ ย พี่น้องจ๋า ใหม่ศรีเมื่อย อันไล่ไปก็บ่ไปจ้ามันบ่ขึ้นเหิงภูแม พูดรถไปจอดท้ายอยู่เหิงภูแล้ว แกะบ่ไปปะนี่ เบิ่งนะ น้าสะร้อนอยู่นี่ ไล่ไปก็บ่ไปไล่จนเมื่อยแล้วพี่น้องจ๋าใหม่ศรีบ่ไล่อีกแล้วล่ะข้านไล่ รถจอดท้ายอยู่ถึงกระสร้างมันเถอะ ฮู้รถจอดท้ายอยู่ถึงภูพุ่นจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ไปบ่นี่แกะนะ เดี๋ยวสิได้อันไปยอดยาแล้วเอาขึ้นคอกอีกจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิได้ยอดยาอีกแล้วก็เอาขึ้นภูเข้าอีกเนาะค่ะเนาะ โอ้ยลมแฮงแฮงค่ะพี่น้องจ๋า ให้เบิ่งบรรยากาศส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เนี่ย บ่พากันขึ้นภูแหม อันรถผู้รถไถก็บ่ลงมาบัดนี้น่ะอันจอดท่าอยู่เหิงพูนใหม่ศรีบ่ขึ้นไปเด้อ ไล่ขึ้นไปบ่ได้ดอกเด้อ มันบ่ขึ้นไปนั่น แฮงแฮงค่ะพี่น้องจ๋า แกะตัวนี้ป่วยจ้ะพี่น้องจ๋าแม่แกะตัวนี้ป่วยเบิ่ง นมเขาอักเสบเนาะค่ะเนาะ สิรอดบ่นี่ ย่านบ่ม่มมื้อนี้มื้ออื่นอยู่พี่น้องจ๋า นี่ลูกก็อยู่บ่ไกลเนาะลูกก็อยู่ใกล้ๆค่ะพี่น้องจ๋าดู นี่ค่ะนมเขาอักเสบ ย่านแต่ตายมื้ออื่นอยู่นี่ ซอยอีหยังบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย ตะลิโตนคัก นมอักเสบเนาะค่ะเนาะ ลูกก็คือสิได้เอาจับลงไปอัน เอิ้นหมอมาฉีดยาให้ก็คือสิบ่ทันแล้วล่ะนี่จ้ะพี่น้องจ๋า เราไม่เห็นเนาะค่ะเนาะ นมเขาคืออักเสบมากเลย เปื่อยแบบ เป็นโรคชนิดหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า ตรงเนี้ย นมเน่าเนาะค่ะเนาะ นมอักเสบจ้ะพี่น้องจ๋า คงจะได้จับลูกเขาไปไอ้นั่นเลยนี่ โอ้ย ตะลิโตนซาดแท้ คงบ่พ้นมื้ออื่นหรอกนี่ มื้อนี้มื้อแลงนี่ก็คือสิบ่รอดแล้วนี่พี่น้องจ๋า โอ้ยเนาะ ปล่อยขึ้นเขาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า หยอดยาเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัวที่อยู่หน้าบ้านนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เอามาขึ้นเขาอีกแล้วเนาะ ใกล้จะหมดแล้วจ้ะ เหลืออีกชุดหนึ่งก็หมดเนาะค่ะเนาะ เหลืออีกชุดเดียวค่ะพี่น้องจ๋า นี่ ขึ้นเขา บรรยากาศประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ มีลูกแกะสามตัวที่ออกข้างนอกเนาะจ้ะเนาะ แกะสามตัวออกข้างนอกค่ะพี่น้องจ๋า ดูบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ แบะแบะแบะอยู่ ฝั่งโน้นค่ะพี่น้องจ๋า ข้ามภูเขาไปฝั่งโน้นก็จะเป็นสวนสนุกเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า จะเป็นสวนสนุกที่เขาจัดคอนเสิร์ตกันค่ะ พี่น้องจ๋า ใหม่ศรีอยากไล่เสียงแกะ <laughs> หนวกหูเสียงแกะเนาะค่ะเนาะ เดินออกจากเขามาหน่อยนึงค่ะพี่น้องจ๋า มาค่ะพี่น้องค่ะ ใหม่ศรีสิเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่า เกษตรกรที่ต่างประเทศนะคะ พี่น้องจ๋า มีหนี้มีสินเหมือนบ้านเราไหม ชาวไร่ชาวนาที่ประเทศนอร์เวย์ หรือว่าที่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ มีหนี้สินเหมือนบ้านเราไหมเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศที่ฟาร์มใหม่ศรีก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่เลยค่ะ หลังคาแดงๆนี่คือเล้าไก่ค่ะพี่น้องจ๋านี่เลยคือ ตัวที่ใหม่ศรีกับแฟนกู้หนี้ยืมสินเขามาค่ะพี่น้องจ๋า เยอะมากนะคะ เยอะมากไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะมากด้วยค่ะพี่น้อง สำหรับเกษตรกรเมืองนอกนะ เห็นเขาทำแบบนี้อย่าคิดว่าเขาไม่มีหนี้นะคะพี่น้องค่ะหนี้เขาเยอะมาก แล้วตอนนี้เนาะค่ะเนาะคือ ตอนนี้คือ มันไม่ค่อยดีนะคะพี่น้องจ๋าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะ แล้วใหม่ศรีกับแฟนก็ไม่รู้ว่าจะไปรอดหรือเปล่าค่ะพี่น้องคะก็พูดกันอยู่เนาะว่า วันนี้ก็พูดกันอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าว่าถ้ารัฐบาลเขาไม่ช่วยเนาะ รัฐบาลเขาก็ไม่ช่วยเท่าไหร่หรอกค่ะพี่น้องจ๋า เขาช่วยนิดๆหน่อยๆเราก็ไปไม่รอดค่ะ พวกไหมศรีกับแฟนน่ะใช้แต่ดอกเขามาหลายปีแล้วเนาะค่ะเนาะคือไม่ได้ใช้เงินต้นเขาเลยคือไม่ได้จ่ายเงินต้นเลยค่ะพี่น้องจ๋าคือจ่ายแต่ดอกเขาเนาะค่ะเนาะ จ่ายแต่ดอกเขา แล้วก็พูดกันอยู่ว่า ถ้าไปไม่รอดจริงๆก็ไม่แน่อาจจะขายแล้วก็ย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยค่ะพี่น้องจ๋า ก็ แค่คิดก็เสียใจอยู่ได้เนาะ คือเราเคยอยู่ที่นี่มาหลายสิบปีนะคะพี่น้องจะ17เกือบ17ปีแล้วเนาะที่ไหมศรีอยู่ที่นี่ค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าคงไม่เร็วๆวันนี้หรอกเนาะ คงจะไม่เร็วๆวันนี้ที่เราจะขายจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ก็พูด เกริ่นๆกันไว้คือถ้าไม่รอดจริงๆก็อาจจะขายแล้วก็อาจจะย้ายไปที่เมืองไทยค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าอยู่นี่ค่าครองชีพมันแพงเกินค่ะพี่น้องค่ะเรา ถ้าไม่ได้ทำงานเราก็อยู่ไม่ได้เนาะ ไปถ้าย้ายกลับไปเมืองไทยก็อาจจะแบบ หาธุรกิจหาอะไรทำนิดๆหน่อยๆก็คงจะพออยู่ได้อะค่ะพี่น้องจ๋า แต่ก็ แค่คิดนะคะเรายังไม่ได้ตัดสินใจอะไร เกษตรกรเมืองนอกมันก็เหมือนเมืองไทยละค่ะพี่น้องคือหนี้สินเยอะแยะพะรุงพะรังไปหมดเหมือนกันค่ะพี่น้องจ๋า ฟาร์มเล็กๆเขาก็ ทยอยขายกันไปเยอะแล้วเหมือนกันค่ะ ฟาร์มพวกไหมศรีคือ ดีแต่ว่าไหมศรีทำงานโรงงานเสริมเนาะค่ะเนาะทำงานโรงงานประจำอ่ะ คืองานเงินที่ได้จากโรงงานประจำก็เอามาใช้จ่ายในครอบครัวได้ เอามาพยุงครอบครัวได้ค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าฟาร์มนี่คือไม่มีอะไรเป็นเม็ดเป็นหน่วยเลยนะคะ คือของแพงทุกอย่าง ค่าไฟแพง ค่าน้ำแพง ค่าหัวอาหารแพงเนาะค่ะเนาะ แล้วไอ้ผลผลิตของเรามันถูกค่ะพี่น้องจ๋าไม่ต่างกันเลยนะคะ จากเมืองไทยไม่ต่างกันเลยจริงๆค่ะ คือนี่แหละเกษตรกรเนาะคิดว่าน่าจะไม่รู้ว่าจะทั่วโลกหรือเปล่าเนาะที่เป็นเหมือนกันค่ะพี่น้องจ๋าโอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะใหม่ศรีเลิกงานประจำมาแล้วก็พามาให้หัวอาหารแกะมาไล่แกะแล้วก็เล่าให้ฟังนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะว่าเกษตรกรทางเมืองนอกเราก็มีหนี้มีสินเหมือนกันค่ะพี่น้องจะเยอะมากเยอะมากๆด้วยค่ะพี่น้องค่ะคือไม่เยอะธรรมดาเนาะ <laughs> ถ้าเราไปไม่รอดก็คงจะขายนั่นแหละค่ะพี่น้องจ๋าแต่ก็ดูก่อนเนาะค่ะเนาะว่าจะเป็นยังไงค่ะพี่น้องค่ะโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะถ้ามักถ้าชอบจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจใหม่ศรีในเด้อจ้าพี่น้องจ๋าขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ